พี่น้องได้ยินที่นางเอกนะครับ เพิ่นได้เว้าว่าแชทลับบ่ครับ อยู่ใน MacBook บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยัง แต่เพิ่นว่าบ่อยากทำ บ่อยากเฮ็ดนะครับ ก็รอฟังอยู่ครับว่ามันคืออิหยังกันแน่ เดี๋ยวผมมีคลิปนะครับที่เพิ่นเว้าบางส่วนบางตอนให้พี่น้องฟัง แล้วมาวิเคราะห์เบิ่งครับว่ามันแม่นอิหยัง สิเปิดออกมา หลายๆ คนก็สิรอกันมาโดนล่ะครับ ตั้งแต่เป็นประเด็นพุ้น เป็นปีแล้วครับ เพิ่นอยากให้มานั่งคุยกันนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิคืออิหยังกันแน่ เดี๋ยวผมสิเปิดคลิปเสียงให้พี่น้องฟังเบิ่งครับ
มานั่งคุยกันซะ สิเอาจั่งใด ให้มันแล้ว ให้มันทั่ว เรื่องมันก็จบกันมาแล้วเป็นปีแล้ว เนาะ ให้มันแล้ว ทุกคนย้อนไปดูนะ ย้อนไปดูคลิปที่หนูเคยพูด แล้วมันก็มีคนแชทมาหาหนู แล้วก็มีโน่นนี่นั่นหลายอย่าง ที่หนูจะพูดก็ได้ ถ้าหนูจะโจมตีเขา หนูแคปแชท หรือใน MacBook ที่มันอยู่ใน MacBook หนูเนี่ย ส่งให้เพจนั้นน่ะ ไปโจมตีเขาก็ได้ ถ้าหนูจะทำ แต่หนูไม่ทำ เนี่ยหนูนั่งดูกับน้องก้อยเนี่ย ก้อยก็อยู่นำข่อยนี่ ก้อยเป็นคนเปิด MacBook นี่ นั่งอยู่นำกัน ทุกคนยังยอมใจฉันเลยว่าทำไมฉันไม่ทำ ฉันไม่ทำ ฉันจะทำทำไม
สุดท้ายเนาะครับ ไปๆ มาๆ ก็รับบทนางเอกคือเก่านะครับ ต้องยอมใจนางเอกนะครับ ที่บ่ทำ ที่เอาแชทออกมาเปิดเผยนะครับ ผมบ่ฮู้หรอกครับว่าแชทอิหยัง แล้วก็ไผคุยกับไผ แล้วสิส่งแชทไปให้เพจ ผมก็บ่จักว่าเพจหยังดอกครับ FC เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ กะหลายคือเก่าครับ บางคนก็บอกว่าทุกคนย้อนไปดูคลิปที่หนูเคยพูด พูดอะไร ปกป้องเหรอ ก็ปกป้องสิ เปรียบเสมือนพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินเก่ง หาเงินให้แล้ว เจ้านายชม แล้วก็ปกป้อง บ่แปลกหรอก แต่มื้อหนึ่งพนักงานออกจากงาน บ่ได้อยู่ ก็ต้องแบ่งเงินเดือนให้เขา นี่เขาไม่ได้สักบาท คนดีกี่โมง ที่ว่าไม่อยากเปิดเขาในแชท มันมีอะไรหนักๆ อยู่หั่น ให้โจมตีหรือเปล่า ที่บ่ทำเพราะกลัวเขาฟาดกลับ จะสำนึกกี่โมงนะครับ นี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงนี้นะครับ แล้ว MacBook นั่น การสนทนา ไผสนทนา สิแคปออกมา เพื่อสิให้คนฮู้เกี่ยวกับเรื่องหยัง อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่นสิเปิด แต่เฮาก็รอฟังเบิ่งว่ามันแม่นอิหยังกันแน่ หลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าถ้าเด็ดก็คือบ่เอาออกมาโลด แต่เพิ่นบ่อยากทำ นี่คือสุดยอดนะครับ หลายๆคนว่าจั่งซั้นล่ะ ผมก็บ่ฮู้ดอกครับว่ามันแม่นอิหยังกันแน่ หลายคนก็สงสัย พี่น้องคิดว่าอิหยัง เป็นหยังคือบ่เปิด บทนี้ใครเขียนไว้ นางเอกคือเก่าบ่ครับ มันก็คงต้องเป็นไปตามอีหรอบเดิมล่ะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นนางร้ายดอก แต่สุดท้ายก็รับบทเดิมครับ ผู้ถูกกระทำ ถ้าแม่นเพิ่นฟาดกลับขึ้นมาเด้อ สินั่งคุยกันแบบใดอีก ขนาดนี้แล้ว มื้อก่อนก็บ่คุยกันให้มันจบ สิมากะลาวทีหลังมันก็จั่งใดล่ะครับ คือมันเบิ่งหน้ากันบ่ติดแล้วแหม สิให้ไปนั่งคุยกันมันก็บ่แม่นแล้ว มันผ่านมาแล้ว ซึ่งถือว่าเดือดพอแฮงแล้ว ขนาดเพจบางเพจเลยนะครับ เพิ่นก็ยังบอกว่าให้จบกันอยู่ลุมพินี แต่มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะหยัง ความเป็นผู้ชาย มันก็ยังค้ำคออยู่คือเก่าครับ สิไปทำร้ายหรือว่าไปเฮ็ดอิหยังผู้หญิง มันก็บ่ได้ เดี๋ยวก็รับบทอีกครับ บ่แม่นอีก เพราะหยังถ้าไปเฮ็ดจั่งซั้น เดี๋ยวก็ว่าผู้ชายรังแกผู้หญิง มันก็เป็นจั่งซี้คือเก่าครับ สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านรับบทเป็นผู้ร้ายอีก โอ้ย เว้าแล้วนะครับ เฮ็ดอิหยังก็มีแต่จั่งซั้น คือคนเฮาถ้าเว้าถึงความจริง ถ้ายอมรับ มันก็บ่เป็นปัญหา แต่ถ้าบ่ยอมรับ มันก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ ก็คือเก่า บ่จบบ่สิ้น ถ้าแยกย้ายกันไปจริงๆ นะครับ มันก็บ่น่าสิให้เกิดปัญหาขนาดนี้ดอก ทุกคนก็รู้ครับว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ บ่มีผู้ใดยินดีนำดอกครับ ที่ออกมาแซะแบบนี้ แล้วก็กระเตงลูกออกมาจั่งซี้ ถามว่ามันดูดีบ่ มันเฮ็ดให้คนสงสารบ่ มันก็อย่างที่ฮู้กันล่ะครับว่ามุมมองถ้าผู้เชียร์ก็สงสารเนาะ ถ้าผู้บ่เชียร์มันก็ว่ามันก็บ่สงสาร มันก็สิมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวล่ะครับ แล้วล่ะคนรอบข้างครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกองแต๊กนะครับ เอาคนอื่นมาซ่อย คนก็คงสิเห็นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นการโพสต์หรือว่าเอาคนนั้นคนนี้มาครับ มาเป็นข้ออ้างเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ว่าดอก ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาผู้ใดล่ะครับ หรือว่าสิรู้จักไผแหน่ สิมาเว้าเรื่องหยังประเด็นหยังเนาะครับ ช่วงนี้ผู้ใดอยากเกาะหรือว่าอยากเฮ็ดหยังก็มาโลดครับ มันกำลังสิดังตั๊ว ก็ลองเบิ่งครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นี่ ไผสิเอาอิหยังออกมาเปิดครับ ตั้งหน้าตั้งตานี่เป็นปีแล้วครับ ถ้าคำเว้าหลายเนี่ย มันก็บ่เป็นประโยชน์แก่ตัวเจ้าของดอกครับ ถ้าสิยังวนเวียนแซะ มันก็คือเก่าครับ แม่นนั่งคุยกันนี่ ว่าสิจบ มันก็บ่จบดอกครับ มันก็เป็นแบบนี้คือเก่า ถ้าว่าต่างคนต่างอยู่ ถ้าเมื่อแสดงบทบาทใดยังคิดว่ามีการแซะ มันก็บ่แล้วคือเก่าครับ เฮ็ดจั่งใดครับ เมื่อมันเป็นจั่งซี้ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องราวล่ะครับ บ่มีผู้ใดซ่อยได้ดอกครับ นอกจากตัวเจ้าของเองนั่นนะครับ แก้ปัญหาคือแก้บ่จบ เพราะยังมีการแขวะกันไปมา ผมว่าเรื่องนี้ยากครับ แล้ว FC คิดจั่งใดครับ